สวัสดีครับสวัสดี
สุขสันต์วันแม่ค่ะ
ครับ เย่วันแม่ครับ
ถึงยังคะเลยแล้วนี่
เลยมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่ะก็แม่ไปอเมริกามาคะพี่รุ
เขา plan จะไปวันที่29ครับ 29เดือนนี้นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ขายธงขายทองเอาเงินมาเตรียมกะว่าช้อปปิ้งสุดใจ
พี่รุเมาหรือเปล่า
ไม่อันนี้คือเขาบอกเองจริงๆ
หรอ
คือด้วยความที่ส่วนหนึ่งคือการเดินทางไปอเมริกามันก็แพงอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องมีเงินติดกระเป๋าอีกนะครับซึ่งผมก็
ค่ะ
แอบเอาใส่กระเป๋าให้ไปนิดหน่อยครับถือว่า
พ็อกเก็ตมันนี่
มันแม่ละกันให้แบบช้อปปิ้งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเป็นแนวชิวๆเนาะคู่นี้แบบเที่ยว
คือเขาชอบคือเขาเป็นคนแบบสบายๆนะคืออย่างสมมติว่าผมใช้ของขวัญนะเขาจะบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆมาไม่เอาเอามาเอาเงินสดอย่างเดียว
นี่เหมือนแม่เราเลยอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆก็บอกว่าอย่างอื่นใช้อะไรไม่ได้มาใช้เงินสดได้อย่างเดียว
อ๋อค่ะเท่านี้ชิวๆพี่รุบอกรักแม่มั้งไหม
ง่ายๆครับแค่นั้นแหละ น้อย ไม่ค่อยแบบ จะไม่ใช่ฟีลแบบเดินมาแล้วก็เฮ้ย บอกรักแบบหวานเลี่ยนคือบ้านผมจะไม่ค่อยมีน้อยมากคือเป็นทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ครอบครัวผมผิดหรือว่าพวกเราเป็นคนประหลาดหรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ก็จะเป็นลักษณะแบบ การปฏิบัติตัวมากกว่า
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นเขาสอนอะไรมา เราก็จะพยายามทำให้ได้อย่างที่เขาสอนมาซึ่ง ถ้านับ ความรู้สึกผมนะผมก็รู้สึกว่า คนเราเนี่ยถ้า ถูกสอนอะไรมานะครับต่อให้เราบอกรักเขาต่อให้เราบอกรักคุณแม่เนี่ยบอกสักพันสักล้านรอบแต่ถ้าเราไม่ทำตัวเป็นคนดีผมว่าคำว่ารักนั้นก็ไร้ซึ่งความหมาย
อ่า
เพราะงั้นก็คือเราต้องพยายามแบบทำให้ได้เหมือนที่เรา ได้ยินมาเราได้รับฟังมาผมว่าอันนั้นแหละคือเด็ก ที่กตัญญูครับเพราะฉะนั้นก็ นะฮะถูกต้องใช่คือแค่คำว่ารักผมอย่างที่บอกอะสมมติผมบอกรักพี่แจ็คเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้แสดงออกว่าผมรักพี่แจ็คอะ
อยู่ที่การกระทำ อ๋อ
มันน่าเชื่อถือปะก็ไม่เนอะ
อ๋อจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
ว้า
ค่ะแล้วแม่เป็นห่วงเรื่องลูกสะใภ้ไหมคะ
โอ้ยเขาไม่ห่วงหรอกครับ เขาก็ยิ่งเราโสดเขายิ่งชอบนะ
หรอคะ
เพราะเขาบอกว่า พอมีแฟนเนี่ยก็ขอแบบเอาที่แบบจริงๆจังแล้วค่อยมาแนะนำเพราะว่ามาแนะนำบ่อยๆมารู้จัก
ค่ะ
หลายๆคนแล้วมาปวดหัว คือเขาจะบอกว่าเหมือนกับถ้ารู้จักคนนี้แล้วเราต้องไปรู้จักคนอีกคนนึงเขาจะสู้หน้าคนเก่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเขาเลยบอกว่าถ้ามีแบบจริงๆจังก็ค่อยแนะนำทีเดียวเพราะงั้น ซึ่งก็ตรงกับที่ผมคิดตอนนี้พอดี
ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าพี่รุจจะมีจะพาใครพาคุณแม่นี่คือต้องแต่งงานแล้วล่ะ
ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็คงต้องเป็นคนที่แบบ ก็มั่นใจส่วนหนึ่งแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าคนที่เราชอบคุณแม่ชอบด้วยมันก็จะง่ายไง
อืม
มันเข้าออกทางประตูมันง่ายดีกว่าออกทางหน้าต่างนะมันยาก
ชวนยังจะชวนหนีแหละค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วคุณแม่ไม่เป็นห่วงแบบตอนถ้าคุณแม่ไปชิลแล้วแล้วใครจะดูแลพี่ Ruj ล่ะ
เขาไม่ค่อยห่วงหรอกครับคือจริงๆเขาก็ห่วงอยู่เขาจะชอบแบบซื้ออาหารกล่องมาเตรียมไว้ในตู้เย็นเหมือนกับถ้าหากว่าเราแบบวันไหนเราเหนื่อยๆแล้วก็ไปอุ่นเองแล้วก็กินเองเลยซึ่ง ที่เหลือปกติเราก็จะออกไปกินข้าวข้างนอกอยู่แล้วครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
วนกลับมาเรื่องเดิมนิดนึงนะคะ
เรื่องครับ
พี่ยิปซีได้เจอกันบ้างไหม
ก็เจอกันก็มีเจอกันล่าสุด
นี่นะ
เจอกันในการถ่ายรายการ ครับซึ่งเขาเป็นพิธีกรก็ไม่มีอะไรก็ทักทายกันปกติแล้วก็ถ่ายรายการตามปกติไม่มีปัญหาอะไรครับ
เป็นไงบ้างคะ ค่ะค่ะ
แต่ว่านอกนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอ
ค่ะปั้นจันได้
ผมจริงๆผมไม่รู้จักเป็นงานส่วนตัวกับน้องปั้นจันนะ
ค่ะ
คือไม่ได้แบบไม่เคยคุยกันนะเอาง่ายๆแต่ว่าถ้าเจอก็คงไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็เราก็ไม่ได้เราก็เป็นแบบกับเป็นพี่ๆน้องๆกันอะไรเงี้ยครับ
ทราบไหมคะว่าเขาก็ห่วงอยู่เหมือนกัน ไม่ทราบเนาะ
ก็มันก็เป็นปกติถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผม แล้วเรามีแฟนเราก็ต้องห่วงอ่ะ
เนาะ
ต้องห่วงคือมันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายแหละครับที่จะห่วง แฟนตัวเองมันเป็นเรื่องไม่แปลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจได้แล้วทำไมอะทำไมเขาต้องมาห่วงอะไรกับผมด้วย
พี่ Ruj หล่อไงคะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ เราไม่ได้คุยกันนานแล้วไม่ได้คุยกันนานแล้ว
ค่ะอ่ะเพลงพี่ Ruj ล่ะค่ะรออยู่อัลบั้มใหม่
รอต่อไปครับ
รอนะจุดนี้
รอต่อไปเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมนำมาเสนอแน่นอนคิดว่าเนี่ยครับกันยาจริงๆจะต้องปล่อยหนึ่งเพลงละ นะครับก็หวังว่าจะเสร็จเร็วๆนี้ครับ
ค่ะรักพี่ Ruj นะคะ
ขอบคุณครับ
คือบอกพี่ Ruj จากรีบกลับอะไร
จะได้ไม่นี่ทะเล แต่งตัวสวยเลย